ครับผม วันนี้เรามาโครงการนะครับของสมาคมนะครับ โครงการพี่สอนน้อง อันนี้คือการสอนโชว์แมนชิพ
เอาแบบกรรมการดูใช่ไหมแบบว่าให้สอน
รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
มาปั๊บมาอยู่ตรงนี้
อันนี้จากฟาร์มไหนครับ
เอาพี่มา
ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ของเฮจิวครับผม
มาอยู่นี่
ครับ
JJ ยกกำลังสองครับผม
เจเจยกกำลังสอง
ใช่ครับผม
พี่มาจากฟาร์มไหนครับผม
ตัวผมเป็นแบรนด์ใหม่ล่าสุดครับผม เราทำส่งออกมาก่อน แต่ว่าทุกวันนี้โดดมาเล่นงัวครับ ED Ranch ครับ Eden ครับผม
อยู่ จังหวัด
Eden Ranch ก็ตอนนี้ก็อยู่นครสวรรค์ครับผม Eden Ranch
อยู่นครสวรรค์นะครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับคนดูครับ ขอให้ขึ้นหลักร้อยกับขึ้นร้อยแล้วพี่แชร์ให้ผมนิดนึงนะพี่นะ เป็นโครงการดีๆนะครับ ของสมาคมผู้ปรับปรุงพันธุ์ โคไทยอเมริกันบราห์มันนะครับ
ตาต้องมองกรรมการเสมอ
ตอนนี้เราอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ เขาวงนะครับพี่ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดขายงัวนะพี่
กรรมการเนี่ยบางทีกรรมการเนี่ยมอง
<laughs> ครับพี่รบกวนแชร์ให้นิดนึงพี่
เหมือนจะมองตัวนี้ไม่ใช่เขามอง
ดู
เขาจะดูว่า
คือ
โฟร์แมนมีปฏิกิริยาไงบางคนนะ เห็นว่าเขามองตัวนี้ตัวเองไม่ได้สนใจ
ขอบคุณมากๆครับพี่
ตามจริงเขามองคุณก็ได้ คือเราต้องไว
ขอบคุณมากครับ พี่รบกวนแชร์ให้นิดนึงนะครับพี่นะ
ประมาณนั้น
อ่าน
ครับ
มาจากไหนครับ
มหาสารคามครับ
มาจากมหาสารคาม ชื่อฟาร์มอะไรครับ
คอกวัวบ้านนอกครับ
คอกงัวบ้านนอกนะครับ น้องเขามาจากสารคามนะครับ เป็นไงมั่งโครงการนี้
ดีครับ
หมดแรงไม่เป็นไร
ดีนะ ได้ความรู้เยอะไหม
ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ครับ
ได้ประสบการณ์ ครับ ขอบคุณสมาคมด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าไม่มีโครงการนี้
ใช่ครับ
เนาะ
ก็จะไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้
อือฮึ ดูครับ
ระวังขามันเหยียบเท้าตัวเองระวัง
ตัวที่หนึ่งก็ได้ตัวที่สองตัวที่สามพี่เรียงกันมากันเลย
มา
สามตัว
พี่กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวผมพาดูสวยๆพี่
เป็นลิงแมนก็ได้เดี๋ยวผมเป็นกรรมการครับ ทีนี้สลับในการเดินในการเดินครับ ทางนู้นเป็นลิงแมนนะครับ คือเขาจะพาเราไปทางไหนเขาจะไปทางไหนเราไปตรงนั้นครับ ครับ
ผมเป็นกรรมการย่างมากมาแบบนี้ผมเป็นไหน เอาวัวตรงนั้นเข้ามานี่ไงไหมพี่
ครับ
เอามานี่ต่อกัน ต่อกัน ต่อกันคุณคนที่สองคุณต้องดูคนแรก คนแรกตามมา อันนี้คือการเอาวัวเข้าเขาเรียกอะไรพี่ ฟ้อน
นี่คือการเอางัวเข้านะครับ
เกา
เดี๋ยวนี้เนี่ยหมดภาระหน้าที่ลิงแมนเขาแล้วเราหน้าที่เราแล้วเราจะเซตท่าผมเป็นกรรมการ
เซท่าเลยทีนี้เซท่าวัวทีนี้
เป็นโครงการดีๆนะครับของสมาคมผู้ปรับปรุงโคไทยอเมริกันบราห์มันนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกนะครับรบกวนนะครับ กดติดตามเพจนะครับ เพจ สมาคมผู้ปรับปรุงโคไทยอเมริกันบราห์มันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ไม่ต้องแล้ว
FC จากกาฬสินธุ์นะพี่ขอบคุณมากๆครับ โครงการดีๆพี่สอนน้องนะพี่ ดูครับ จากเมื่อเช้าไม่เป็นเลยนะเนี่ยพี่ ดูครับ
มองผมมั่งเลยครับผมอยู่ตรงนี้แล้วครับมองผมมั่งเลยครับคือ ถึงว่าเราจะเซตท่ายังไม่ได้ คือเรามองกรรมการก่อนครับเดี๋ยวเขาผ่านไปเขารู้แล้วว่าคุณ
กดไลค์กดแชร์นิดนึงเดี๋ยวผมพาดูงัวสวยๆแล้วก็นี่คือวิธีการสอน
ทีนี้เดี๋ยวไป
จุงงัวนะครับ
ตัวสองตัวสาม
ถามว่าผมรู้เยอะไหมผมไม่รู้เยอะมาก
เขาผ่านทีนี้ผ่านแล้วกลับตรงไหนครับ
เนี่ยถ้ากรรมการมาพี่อย่าบังกรรมการเนี่ย
ขอบคุณนะครับ พี่น้อง อ่ะครับตอนนี้
เพราะว่ามันเป็นวัวใหม่สำหรับเราแต่ถ้าคนต้องถูกต้องนะครับเพราะวันนี้คือการ ฝึกตัวแมนฝึกตัวเรานะครับตัวเราต้องไม่ผิดส่วนถ้าวัวเดี๋ยวค่อยปรับเอานะครับ
โครงการมีจัดทุกปีนะพี่ครับผม นี่พี่สอนน้องครับ เสื้อชมพูนี้คือรุ่นพี่นะครับเชือกฟ้าคือรุ่นน้องครับผม
พร้อมยัง
นะครับพี่
พร้อมยัง ยังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรอ่ะเอาไปก่อนอ่ะ โยกตัวครับเปิด ตามของผม โยกตัวไปทางนี้ ตามองผม เดินมาที่ตามองผม มองจนผมเดินจนกว่าจะออกจากวัวเราไปมองไป
พี่กดไลค์กดแชร์นะพี่นะให้นิดหนึ่ง
อ่ะทิ่มขาหลังหน่อยผมจะให้
อันนี้คือการจัดท่างัวนะครับ
พอเกาเกาไม่เป็นไร ทำต่อไปเรื่อยๆมองผม
โอเคพอ
ตัวครับนี่จังหวะนี้เลยปุ๊บมือนิ่งๆ
ลองจิ้มดูได้ค่ะจิ้มเพื่อให้เรารู้ว่าวัวตัวนี้มันจะมีลักษณะ
ดูครับ
ไม่แน่
การขีดหลังใช้วัวขยับนะ
นี่พี่ ตอนนี้ผู้เรียน 41 ท่านนะ
ก้าวนิดเดียวปึ๊บ
ครับผม
หนึ่งสอง
เยอะมาก
กดปึ๊บ
แต่ถามว่าจำนวนจำกัดช่วงนี้ต้องจำกัดผู้คนเข้าเรื่องสถานการณ์โควิด นะพี่นะ พี่ครับ
ได้ยัง
นี่พี่ นี่ครับโครงการพี่สอนน้อง
ครับ
<laughs>
ถ้าเกิดเมื่อกี้นี่มีคนถามผมมาเมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตรงตำแหน่งตามที่บอกเลยเทแบบไหนครับเมื่อกี้ที่ผมบอกเมื่อกี้วัวมันไม่ตรงที่จริงวัวเรามันต้องตรงแต่วัวเรามันเอียงเลยทำยังไง แม่งครับถ้าวัวเราไม่ตรงเงี้ยเสร็จใช่ไหมครับ มันจะเสียคะแนนทันทีแล้วไปครับไป
หลังจากจัดตัวงัวเสร็จตัวคนครับ
ไปวัวมาเสียปุ๊บหยุ
เขาต้องมีความสามารถ
ดง่วยมันตรง
ดูครับ
ปุ๊บเห็นมันอยู่ตรงเห็นมันอยู่สิ ตัวมันเอียง เอาต่อเลยครับ มาครับ
พี่กดไลค์กดแชร์นิดนึง สวัสดีครับ สวัสดี
ขาเลยครับก็จะถึงกรรมการที่บอกปุ๊บประมาณนี้ เบรกง่วงกันครับยกง่วงขึ้นปุ๊บ ขากลับมาข้างหน้านั่นแหละครับถูกต้องสลับ ครับเกา ตำแหน่งตรงนี้มันไหนเลยมั้งครับก็ดึงขาตัวนี้เข้ามานิดนึง นิดเดียว เอานิดนึงครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาดึงตัวนี้เข้ามาก็ได้นิดนึง แต่มันได้ละนิดนึงแต่ว่ามันจะไม่ตรง แต่เกิดถ้าเขาเก่งอยู่แล้วผมก็ต้องเห็นคือว่าวัดก็ได้แต่ว่าวัดเนี่ยเขาบ่ทันได้เก่งในการพูดงัวเขาบ่ต้องเห็นสีก็ได้บ่ต้องเฮ็ดคือเขาก็ได้
ดูการจัดท่างัวนะครับ
เอาเลยครับเพื่อเอา
เพราะว่าพวกที่เฮ็ดสีคือ
เลยจับเลยจับเลยให้
แต่ว่าเขาพูดงัวได้
มันได้ชิน
มันได้เหรอครับปึ๊บ ปึ๊บ ผมนิดนึงครับ หนึ่งสอง งัวมันนิ่งเขาเองได้งัวที่นิ่ง พลิกงัวมากครับพลิกงัวมากแล้วก็ให้มันตรงให้มันได้ แม่นครับดึงงัวมาปึ๊บพลิกงัวมาดิเจ้ากลับมาทางนี้ งัวบ่ตรง
แล้วงัวเนี่ย มันบ่คือคนสิหันใส่หันขวาเลยบ่ได้เด้เพราะว่าเขาจะไปดึงมันไปใส่เลยครับเขาต้องไปหนาครับให้มันเดินให้มันไล่โค้งมันตีโค้งอ่ะ ครับ เขาต้องนำบ่แม่นเขาจะไปหักกันบ่ได้เขาต้องดึงไปเลยครับ ดึงมันย่างไปทางหน้าแล้วเขาค่อยวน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 เอา
ผู้ใดบ่ท่านได้เฮ็ดเนี่ยครับผู้ใดบ่ท่านเข้าใจน้องนี่ไปจูงเราไป โอเค ไม่ช่วยตีก็จะโชว์ขึ้นฟ้าครับห้ามเด็ดขาดเลยตัวนี้ครับห้ามโชว์เด็ดห้ามขึ้นโชว์ขึ้นฟ้าเด็ดขาด
โอ้เนี่ยครับ ถ้าตัวนี้เป็นงัวประกวดที่พี่เป็นคนจูงไปแล้วครับคุณละออกเลยแล้ว <laughs> กรรมการที่ออกเลยถึงว่าคุณจะสวย ใช่ครับ
ถึงงัวคุณจะสวยก็เอาออกเลยใช่ไหมครับ
ออกเลยครับ
<chuckles> ห้ามไม้สติ๊กโชว์ขึ้นฟ้า
เป็นกฎของความปลอดภัย
แล้วเอามาปุ๊บสลับ
อือฮึ
ของ showmanship
อืม
เพราะว่ามันแหลมไงมันต้องอยู่ข้างใต้ตลอด
สอง
ไปบางทีมันไปจิ้มเอาแล้วไปจิ้มตาคนจิ้มตาง่วงคนอื่นเด็กเรียบร้อยเลย
<laughs>
โอ้ยงัวตัวนี้มันน่าจะได้แชมป์จิ้มตามันเลย
<laughs> ถึงแม้จะสวยก็แพ้ได้
แพ้ได้ครับ
เออถึงแม้จะสวยก็แพ้ได้ผมบอกแล้วมันอยู่สำคัญที่คนจูงด้วย
ใช่
ทั้งงัวทั้งคนจูงต้องประสานงานพร้อมกันทุกอย่าง
จิมวิลเลียมของ V8 นะครับบอกว่า showmanship คือส่วนหนึ่งของการประกวด
อ๋ออีกทีนะครับ
showmanship ของจิมวิลเลียม V8 นะครับ
ครับผม
เขามีคำพูดว่า showmanship เนี่ยคือส่วนหนึ่งของการประกวดงัว
อืม
คนกับงัวเนี่ยต้องไปด้วยกัน
คนกับงัวต้องไปด้วยกันถึงแม้ให้งัวสวยเท่าไหร่ถ้าคนไม่ไป
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าคนไม่ได้คุณจัดท่างัวคุณไม่ได้คุณไม่เป็นหนึ่งเดียวกับงัวคุณน่ะบังคับงัวไม่ได้คุณก็จบ
อือฮึ อื
พอเราอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
ม เห็นไหมมันสำคัญ
สำคัญมากครับ
ถ้าไม่เป็นแล้วไปเข้าสนามประกวดได้ไหม
ไม่ได้เราก็
ไม่ได้แน่
ได้ครับแต่จะทำเป็นจะถูกต้องตามมาตรฐานหรือเปล่า
อืม
ถ้าคนที่ผ่านการอบรมมาเนี่ยเขาจะดูออก
อืม
ดูจากการแต่งตัวเข้าสนามประกวดนี่ก็รู้แล้วครับ
ว่าเป็นหรือไม่เป็น
ใช่ครับผ่านการอบรมแบบมาตรฐานมาหรือเปล่า
อืม อืม
ทำไมต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มแบบเต็มเครื่องแบบของคาวบอยเพราะว่านี่คือเครื่องแบบของคนเลี้ยงงัว
อืม
ใช่ครับตำรวจเขาก็มีเครื่องแบบของเขา
ใช่
แต่เครื่องแบบของเราต้องอย่างนี้
อือฮึ
นะครับเป็นการให้เกียรติกรรมการในสนาม
ใช่ อืมอ่ะนี่ครับ
ครับ
นี่เป็นรุ่น
กรรม รุ่นแรกครับ
แรกรุ่นนี้รุ่นที่
สอง อันนี้รุ่น
5 รุ่น 2 แต่เป็นคง
โชว์สำหรับ showmanship รุ่นสอง
ใช่เป็น showmanship รุ่น2อ่า ต่อไปก็เปิดนะเปิดเรื่อยๆแล้วติดตาม
ทุกปีครับ
ทุกปีเนาะ
ครับ
เห็น นายกบอกเปิดทุกปีเนาะ
ใช่
ใครที่มีลูกมีหลาน ลองได้เลย
แล้วโชคดีมากนะครับที่เรียนกับอาจารย์เมธา
อืม
เพราะว่าอาจารย์เมธาเขาเลิกไปตั้งนานแล้วเขากลับมาทำใหม่
อืมพี่เมธาเนาะ
นี่คือต้นฉบับของเมืองไทย
ต้นฉบับของเมืองไทยเลย
คนที่จูงวัวคนแรก ทำวัวประกวดเรื่อง showmanship ก็คืออาจารย์เมธา
อือฮึ โอเค ดูครับ
ต่อไปเขาเต้นเหรอ
โห
มาเลยมาเลย
เราดูจังหวะไอ้ ตำแหน่งของวัวด้วยว่าเราอย่าไปใกล้วัวนะ
ดูครับ มันไม่ใช่ว่าแค่สวยอยู่บ้านพี่ ให้สวยอยู่บ้าน แต่ถ้าไม่มีสนาม ไม่เคยไปสนาม ก็ไม่มีประโยชน์ครับพี่ จริง ๆ ครับ ผมก็มาเรียนรู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็มาเรียนรู้เหมือนกัน เพราะ showmanship สำคัญมากพี่ อันนี้ครับ ดูครับ สำคัญมาก ไม่ใช่งัวอยู่ที่บ้านแล้วบอกว่าสวยนะ มันต้องมาสนามครับพี่ มันถึงจะรู้ว่าสวยหรือไม่สวย เราต้องเอาจุดเด่นของเขาออกมาให้ได้
ตัวแรกถึงแล้วจัดท่าให้ดีครับเดี๋ยวผู้ตัดสินจะเดินไปมองครับ ถึงแล้ว จัดท่าครับ ผู้ตัดสินถึงเราต้องพร้อม
พี่ดูครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย และมันก็ไม่ได้เรื่องยากพี่
กรรมการพี่จ่าวิทย์นะครับนู่นเลย นู่นเลยครับกรรมการนู่นเลย ถ้าเสียมองกรรมการด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี พอดีผมตอนนี้อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ เขาวงนะครับ มา ดูโครงการนะครับของสมาคมผู้ปรับปรุงพันธุ์ไทยโคอเมริกันบราห์มันนะครับ ใครที่สมัครสมาชิกนะครับ ก็ไปดูที่หน้าเพจนะครับของ สมาคมได้เลยนะครับ ผมแชร์ไว้เรื่อยๆนะพี่นะ แล้วมีโครงการนะพี่นะ เรา
อย่างนี้มันห่างเกินไปนะ อย่างนี้มันก็ห่างเกินไป
จะมี จัดงัวประกวดนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เร็วๆนี้เลยพี่วันที่ 11 12 13 มีนาคมนะครับ ที่เทศบาลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ได้แม่งานนะครับ จากนายกสมาคมนะครับ พี่เมธานะครับ พี่ แล้วก็ดูครับพี่ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริงๆครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึง เดี๋ยวไปพักกลางวันนะครับพี่ โอเค เดี๋ยวผมขอ จบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้พี่ดูครับ
อาจารย์ก็ต้องกินข้าวด้วยนะครับ
ไปแล้วพี่สวัสดีครับ
ใครยังไม่ได้ฝึกแบบอย่างนี้ครับ มาแล้วครับ